แต่ก็มันไม่แหลกเนาะ
ไม่แหลกหรอกแต่ประเด็นใครยิงบอมเยอะเกินไปก็ดับเลย
เดี๋ยวเราจะดูก่อนจะลุ้นว่าได้อยู่กับใคร
ไม่แหลกแค่ frame rate เหลือ1
เฮ้ย
อ้าวได้อยู่กับเบนซ์แม่อยู่กับใคร
อยู่กับใคร
ไม่รู้
แม่เจ๋อ
ใครก็ไม่รู้สินะ โอ้ my god ใครใครใคร
ไม่ใช่
เฮียโอ้โห
หนูรักแม่อ้าวเบนซ์ตายหาแล้ว
เริ่มมาปุ๊บ
เบนซ์ตายหาแล้ว
เริ่มมาแล้วกระโดดไปหาเจ๊พอดี
กำ
ปิ้วนี่มันต้องอันนี้หนูถึงจะใช้เป็น
กรำค่ะ
ฟุ้งฟริ้งมาก
ยางมาโหดแท้
คือ เข้าใจเข้าใจไหมเข้าใจไหม
<laughs> ฟุ้งฟริ้งมาก
ถามจริง
เข้าใจไหมกระโดด
ไอ้ที่สามนี้แม่งใคร
มาตายเลย
ใครเหรอ ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
คนตายที่แล้วไหมอ่ะ
คนไม่ยอม
ฟุ้งฟริ้งมากจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนายมาแล้ว
เออไม่น่าเอาดายโยสเลย
ดายศยิงทะลุก็ได้นี่
ไม่ดายโยสแม่งคือเข้าใจว่าติดสับอะ เข้าใจความหมายคนสับดายโยสปะ
สับ อยู่ฐานเนี่ยเอ้ยบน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 
แม่ แม่เกิดที่เท่าไหร่
เกิดวันที่4
เดือน
กันยายน
วันที่
นายบน
วันที่ 4 ค่ะ
บนบอกบนนะ
เกิดมายัง
ฮะ
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
ฮะ
ล่าง
เกิด
ค่ะ
ล่างล่าง
มายัง
รักแม่
เกลียดเกลียดเกลียดอีนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยใครวะ
ด้วยรักและภักดี
โอ้ย นาย
ขา
ลูก
ขา
ใจเย็นๆค่ะลูก
นายบนบนบนหัวไหนหัวไหนหัวไหน
โอ๊ย
กำ
ขอจัดการแม่ก่อนอ้าวแม่ตาย ใครฆ่าแม่
อีดอกค่ะ
ใครฆ่าแม่
อีดอก อีดอกค่ะ
หนูไม่ฆ่าหนูไม่เกี่ยว หนูไปซื้อเกี๊ยวให้แม่
ซื้อเกี๊ยวทำไม
ถุย
ไก่ไข่ใบใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
เดินมาปุ๊บแม่งสอยตัวเลยจ้า อ้าวเบนตายหาเดี๋ยว
คือมันมาไม่เห็นไง ปืนฉีดน้ำเหมือนจะถาวรในนั่นนะ เฮ้ย19 มันเข้าเฮ้ย19มันต้องการอะไร
อ้าว กำ
แต่เวล16นี่เก่งนะ
ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นเก่าเนี่ย
เวล40นี่ใครเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้สินะ
เริ่มมามันเริ่มมามันก็สู้เริ่มมามันก็สไนเราเลย
กำ
ไอ้ตายสิ
โดนใคร
ชิเชอ
วัด
เยียวเยียวจัดการแม่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งจัดการเลยจัดการแม่ก่อน
โอ้
นะ
เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยไม่ตาย
ด้วยพวกเรารักแม่มากเกิน
ไม่ตายจริง
แม่งไม่ตาย
สวย
มันอัป patch หรือลงเกมใหม่เนี่ย
ก็แม่งไม่ตายอ่ะ
แม่
ตะกี้โดนตะกี้ตบเข้าไหม
ด้วยรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหม
จะเอาก็เอาสินะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ my god no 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 no
เฮ้ยแม่เหลือเรื่องเท่าไหร่
ใคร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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยิงแม่ ยิงแม่นิดนึงยิงแม่นิดนึงแม่ใกล้ตายแล้ว
กำ
ไม่ฟังเราเลย
ใกล้ ไม่คือเริ่มเราเริ่มมาปุ๊บคือเราเห็นไอ้สองตัวนั้น
รำ
คิงคิงมาชิบหายแล้วไอ้เล็กเข้ามา
ไอ้
ระวังคิงคิงอะคิงคิงแม่งเก่งอะ
ไม่รู้เอ้ย
เฮ้ย มาทีละคนสิ
เออ
โดนดาโยดอีกแล้ว เกลียดไหม
อะไรคือดาโยด
อย่าให้ได้มีนะ
เจ๊ไปซื้อบุ๊กรันเนอร์ดิ100
ใช่
ตาย ดับ อนาถ
อะไรคือดาโยดป๊า
ฮะ
ลูกซองรัว ฐานด้านหลังแน่นอน
ป๊าป๊าไปเล่นสงกรานต์กัน
เบนหลังแก
ตาย
เออ นั่นแหละ ยืนนิ่งอยู่ได้ หมั่นไส้
<laughs>
อ้าวไปไหนอะไร
แล้วยิงอ่ะ
อุ้ย
โอ๊ยไม่
อุ้ยอุ้ย จะตายจะตายคุ้มกันหน่อยจะตาย
หรือเปล่า ชุดแม่งเสือกเหมือนไอ้เหี้ยนั่นเลย โอ๊ย แสดงตะกี้ไม่ใช่ไหนล่ะ
เฮ้ย
กำ เจะอีดอกอะ
ไม่สงสารคนเล็กคนไก่เลย อุตส่าห์เช็คไป
ใช่ ไม่จำจานหนูเลย
ไหนไม่ต้องไหนไม่สงสารหรอก
มันมีปืนโหดแฮะ ตาย ไม่ตาย เอิมนะ
เวล19มันมี7เทพ
กำ
ตั้งเยอะนะมันเล่นเป็นหรือเปล่า คือแบบยืนยิงไรเฟิลแบบนิ่งๆเลย
มันยิงโดนแล้วหรือเปล่า
ชิบหาย
ไอชิบหาย
ฆ่าคีคนแรกอะ เฮ้ย
เบนไปไหนลูก
เอื้อโดนลุม
เออ
ไอ้
อินไม้หอ
รักแม่ รักแม่
ไหนไหน ไอ้สองคนนั้นใกล้ตาย
เลยจ้า
แหลกจะแหลก
ไหนไหน ตะกี้สองคนตะกี้อะใกล้ตายแล้วโดนเรายิงเต็มๆเลย
เจริญพร
มันเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยใครบ้านไหนใครยิงสไนแทนที่จะอันเนี้ย ใช้ไรเฟิลยิง
แต่ไดเรกช็อตแม่ได้ก็ดีใจแล้ว
คือเราอยากตะกี้คิงคิงยืนเฉยๆเรายิง
เออจ้ะ
อาชา แม่จ๋า
โอ้ยนาย ทำไรฮะ
อะไรคือการที่ยิงแม่ไม่โด
กรรม
น
ทำไมต้องเล็งแม่ก่อนคนแรกเลยลูก
คิดถึง
นะจ๊ะ
แต่ได้ช็อต สงสัยมันคิดว่าเราไก่นะฮะดู
ใจเย็นลูก
แต่สกอร์เราไก่เป็น
75มาไหม75ยืนเฉยๆนะ
เอ้ามาเขาก็มาเล่นสิโถ
คิงคิงมันยืนเฉยๆนะไม่ยอมขยับเขยื้อนอะ
ทำไมมันอัพแพดนานอย่างนี้
อืม
ก็ค่าไม่อัพเพจนั้นก็จะอัพไปงั้นแหละนานสุด
รักแม่
ไม่มันค้างที่100%นานละ
ๆมันค้างที่เท่าไหร่100%แล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นรอก่อนมันกำลัง
บูค่ะบู
โอ้ยตาย
ไปแล้วเรียบร้อย
สองคนไหนวะ
อีกคนนึงโดนบอมเราไปแล้วนะ
ในเนี่ยแหละ
มันอยู่ตรงไหนเจ๊
ในเนี่ยแหละ เข้ามาเหอะ
เห็นละ อุ้ย
มันก็มีแค่สองฝั่งอะ
ฝันใหญ่ใจต้อง ฝันใหญ่ใจต้องนิ่งอุ้ยแก๊ตลิง
ไก่เหี้ยม เฮ้ยอะไรกันไก่มีเคโม เงอแป๊บ
เออมันเล่นเป็นไหมโหดมาดิ
ใจเย็นใจเย็น
โหดมาดิ เข้ามาแจกคิวขนาดนี้ไม่อายเราเลย ขนาดเราเลเวลน้อย
<laughs> จ้าลูก
เหรอคะ
ดูดีเลเวลเท่าไหร่ตอนนี้เฮ้ยบุกมันบุกมันบุก
โอ้ยแหลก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 แหล
วน
ก
ไหนตรงเครื่องเล่นเนี้ย
อืมเห็นใครไกลเห็นใครไกล
จัดการแม่ ถ้าไม่จัดการแม่คืนนี้นอนไม่หลับแน่
ๆนะจ๊ะ ดูว่าใคร เราจะได้ไปต่อหรือว่าเขาจะชนะ
ได้ไปต่อ
ใช่
แน่
เป็นคำพูดที่สวยหรูไหมคะ
อุ้ยกูเหลือกูคนเดียวครับกูกลับไปละ
เรารักทุกคน
มันอยู่ไหนวะ
ได้เห็นแล้ว
อุ้ย
เฮียนี่ก็ยืนนิ่งอยู่ได้ ไอ้คิงเนี่ย
หลับรอได้เลยนะเนี่ย
เอื้อไม่ตาย เฮ้ยประธานคี
ประธานเก๋
โอ้ my god ประธานเกย์
โอ้ my god
ประธาน
เชื่อเลยรอบนี้ดับแน่นอน
อุ้ย 51ใคร
<laughs> ไม่ได้ไปต่อแล้วอย่างงี้
เลิศ
เลิศค่ะประธาน
เลิศ
ไม่เลิศ
กีให้
ค่ะ
ค่ะ
เลิศค่ะ
97ไม้ 97นาทีถึงกระดับเลยทุกฝั่งนู้น
โอ้
เลิศค่ะเลิศ
เอ้าหลุด
เอ้ามันหลุดเลยตอนนี้
รีบหลุด
เอาไม่หลุดเอาไม่หลุดไม่หลุด
นะลูก
กี่ครั้ง
แหลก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 แหล
มาก
ก
จริง แต่จริงจัง
ใช่ไหม อยา
ประธานเกตายยัง
ยัง ตายทำไมล่ะเว้ย
กำ
ใจใหญ่ไข่ต้องนิ่ง
กำ ไม่อยู่ดูตาสุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้ เฮ้ยเหลือฝั่ง
ตายดีกว่า
รู้ไม่ตายเลยสักคน
ใจใหญ่ เออ ตายไปเห็นหนึ่งคน
เออเออว่ะ
โอ้โหมีแต่คนใช้โมวิก ไอ้ดาโย มีแต่คนใช้ดาโย
เล่นเป็นรวมนะยะแต่โนโมวิกคือดี
เฮ้ยหลังหลังหลัง
หลังใคร หลังใคร
หลังเรา
หลังหัก กำ
เห็นชื่อพิกกี้ด็อกขึ้นค่ะ
แม่ง ฝันใหญ่ไข่ต้องนิ่ง ฝันใหญ่ไข่ต้องนิ่ง
กำ
โอ้สองคนเลย
ไม่ได้ไปต่อ
เก็บคน
ในอาทิตย์
แล้วค่ะ
เดียว
รอบนี้ โหดจริงโหดจังแม่งแหลกพร้อม
โอ้
คือประธานเกียร์เข้ามาคนเดียวคือจบกัน
ใช่ รู้เลยว่าไม่ได้ไปต่อ
เลิศจ้า เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างแม่เลยเก็บสองคนเลย
อืม
โหประธานเกียร์ขั้น
ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่มันเดินไป